ถูกครึ่งแสนนะครับ ถูกครึ่งแสนนะครับ มาเพื่อจะขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดๆนะครับ กับตาเซกับยายมีกับตาจัน หลักกิโลให้โชคแห่งนี้นะครับ สาธุสาธุ เดินทางมาจากอำเภอจอหอจังหวัดโคราชนะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
นี้เนาะมาแก้บนแล้วก็จะขอโชคขอลาภต่องวดเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อคุณผู้ชมเด้อฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับทางช่อง YouTube Khon Surin TV ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีหมูนะครับแล้วก็มีไก่มีผลไม้เก้าอย่างนะครับ มาเพื่อจะถวายตาเซกับยามีกับตาจันหลักกิโลให้โชคแห่งนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารุ้นกันต่องวดเลยนะครับ ว่าจะ ได้เลขอะไรเนาะเรามาลุ้นกันต่องวดเลยนะครับ อ่ะลงมาแล้วนะครับคุณผู้ชมเนาะ วันนี้มาหนึ่งรถตู้เลยนะครับได้เดินทางมาจากโคราชเดินทางมาจาก จอหอ นะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับ คือพี่แจ๋วนะครับ ตอนนี้นะครับว่าจะเสี่ยงทายแบบไหนเดี๋ยวเรามารุ้นกัน
เทียนไม่มีเนี่ยเอาเจ้าไหนมีเทียนเนี่ย
เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะครับ อ่ะพี่แจ๋วนะครับยังดูผลไม้อยู่นะครับ แจ๋วนี่ส่วนมากทำอะไรจุดธูปเอาบ่ครับ หรือว่าล้วงไห
ทูบค่ะได้ได้จากทูบ
ได้จากธูป
ค่ะ
อ๋อ พี่แจ๋วได้จากธูปเดี๋ยวลองเสี่ยงเสียงเอาตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ จะในโทรศัพท์
จ้านี่แหละมาจริงมาสิเห็นแต่ในโทรศัพท์
ครับ
มันจะมาจริงแล้วเห็นทุกวัน
เห็นตัวจริง ๆ แล้วดูทุกวันอ๋อครับ
ดูทุกวันใช่ดูทุกวัน
ขอบคุณหลาย ๆ เลยมาจากจอหอโคราช
โทรศัพท์เนี่ย
ครับ
ไหนชุดเท่าไหร่คะเนี่ย
พี่แจ๋วนี่ถูกมาแล้ว
ชุดละห้าสิบจ้ะ
ถูกมาแล้วสองงวดเนาะต่อไปเป็นงวดที่สามนะครับ คุณผู้ชม
หยิบเลยค่ะ เลือกเลยค่ะ
ต่อไปเป็นงวดที่สามนะครับ เดี๋ยวเรามารุ้น เลขกับพี่แจ๋วกัน เนาะครั้งแรก
นี่เนี่ยค่ะ อยู่ในอยู่ในห่อทูบจ้ะ
ครับ
ถ้าไม่มีค่อยมาหยิบใหม่นะคะ
มาหนึ่งรถตู้เลยนะครับสำหรับพี่น้องชาวโคราชนะครับ วันนี้มาแก้บนแล้วก็มาขอโชคขอลาภกันต่องวดเลยนะครับ
ยายมี
กับ
ครับ
บอกว่า ขอให้ลูกได้ ถ้าได้อีกก็จะมาอีกเนี่ยมาทำเหมือนเดิม แต่ถ้า ถ้าได้เยอะกว่านี้ก็จะมี เอ่ออะไรอ่ะ ที่ว่า
หมอลำ
รถอะไรรถแห่หรืออะไรนั่นแหละ
รถแห่
นั่นแหละ
รถแห่รถแห่ติดต่อบาวซักได้เด้อรถแห่
ครับผม ครับผมครับ
จ้า
ต่อบ่าวสักพักเอารถได้นะครับ
ครับ
จ้า บอกแล้ว
เบาสักคักเอาโลด
บอกแล้ว
อ่าที่นี่คนโคราชคือกันก็ที่ขอ ฝากดวงไว้ด้วยเด้อ
อืม
จ้า
ปากดวงคือกันนั่นแหละ เนาะ
ยายเซยายมี มาของวดที่สาม
อันนี้งวดแรก
งวดแรก
งวดแรกมาหลาน
อ๋อ แต่น้อง
สาวได้อันนี้น้องสาวเลยมาด้วย
อ๋อเลยมาด้วย
ค่ะ
อายายมาทางนี้เด้อ
อันนี้แม่พี่เจ๋วก็ได้
แม่บ่
แม่ก็ได้กับพี่เจ๋วตลอด
อ๋อแม่พี่แจ๋วคนนี้แม่พี่แจ๋ว เก้าดอกกับกำหนึ่งแล้วแต่เอากำหนึ่งก็ได้ครับ สาธุยาย
เดี๋ยวแม่จุดถูก
แม่ก็ถูกกันกับพี่แจ๋วลูกลูกสาวอ่ะพี่แจ๋วนี่ อ๋อ
ไปให้แม่
เอาโชคไปให้แม่แม่ถูกสองตัวหรือสามตัว สองตัวห้าสามหรือหรืออะไร
รอบนี้ได้หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ชุดหกสอง
อ๋อซื้อหนึ่งหนึ่งถูกหนึ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม หนึ่งหนึ่งตรงตรงเลยเกือบครึ่งแสนครึ่งแสนเนาะ
ก็ได้งวดหกสองแล้วก็ จุดถูกได้หนึ่ง หกสอง
อ๋องวดหกสองก็ได้งวดหนึ่งหนึ่งก็ได้อ๋อสองงวดแล้ว อ๋อครับสองงวดซ้อนแล้ว
อายุก็มากแล้ว
อายุเท่าไหร่แม่แปดสิบแล้วอู้ อายุเยอะ แปดสิบแล้ว
นี่ก็คนหน่อย
โอ้นี่ลูกลูกสาวคนหน่อย
มีมีสามคนผู้ชายห้า
อืม ห้าสามแปดแปดคนเลยบ่แม่
สิบเหลือแปด
อ๋อมีลูกสิบคน อู้
อยู่คนละหัวเมือง
<laughs> ครับนะคุณแม่อายุแปดสิบปีแล้ว
แปดสิบ
อืม มีลูกทั้งหมด
สิบคน
สิบคนเหลือแปด ครับคุณแม่ เดี๋ยววันนี้จะขอโชคกับแม่ด้วยเด้องวดที่สามเนาะ งวดที่สามงวดที่สาม
ลูก
อ๋อแล้วแต่ลูกแล้วแต่พี่แจ๋ว
นั่นมันมา พอถูกงวดหกสองมันก็มาแก่แล้ว
ครับ
นี่งวดนี้บอกที่มาวันนี้ก็เลยมา
ครับนู่นนะครับคุณผู้ชมนู่นนะครับคือพี่แจ๋วนะครับ เดี๋ยวจุดธูปแล้วบอกว่า ให้ลูกสาวจุดให้โอ้เดี๋ยวเรามารอรุ้นเลขกันกับพี่แจ๋วนู่นคุณแม่พี่แจ๋ว อายุแปดสิบปีแล้ว มีลูกอายุแปดสิบปีแล้วมีลูกน้ำกันทั้งเบิดสิบคนว่าท่าน แม่นบอกพี่แจ๋วคนที่ใดล่ะครับ
คนที่สาม
คนที่สามพี่แจ๋วคนที่สาม
อันนี้วาง
บ้านหมู่เฮาเอิ้นว่าลูกดกสิบคนนี่ถือว่าโอ้หลายเติบดก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ลุ้นกันจากเลขกับพี่แจ๋วนะครับ ถูกมาแล้วทั้งหมดสองงวด
ถือว่าดวงเฮงนะครับ
ถือว่าดวงเฮงต่อไปงวดที่สาม
ของเส้นไหว้พี่น้องครับ มีผลไม้ของหวานนะครับดอกไม้ธูปเทียนไก่ตัวหมู เหล้านะครับ
สาธุสาธุสาธุขอโชคนำเด้อพี่แจ๋วเด้อ
ลูกได้มาถวายไก่ เหล้าผลไม้ธูปเทียนน้ำแดง ขนมนมเนยทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกได้พูดได้กล่าวเอาไว้วันนี้ขอท่าน ปู่ขอท่านตาเซ ตาจัน ได้โปรดมารับสิ่งของที่ข้าพเจ้าได้ถวายในวันนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ ลูก
ตกเย็นมาก็นั่งดูนั่งดูวันนี้ได้มาแล้วตายายเอ้ย
มีโชคมีลาภ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามที่ลูกจะมาขอโชคขอลาภจาก ตาจัน ตาเซ ยายมี ขอให้ลูกได้รับโชครับลาภอีกต่อไป ลูกจะนำสิ่งของมาถวายทุกครั้งที่ลูกมีโชคมีลาภ ขอท่านได้โปรด เมตตาให้ลูกได้โชคตลอดไปด้วยเถิดเจ้า
สาธุสาธุ สาธุเด้อสาธุด้วยนะครับ สาธุสาธุ แจ๋ว ครึ่งแสน พี่แจ๋วว่าได้ครึ่งแสนนะครับ คุณผู้ชมสาธุสาธุเด้อ
บอกกล่าวตากับยายแล้วนะครับผมพร้อมด้วยเครื่องเซ่นไหว้นะครับผม
พี่แจ๋วจุดที่ไรออกทุกทีเนาะ สองงวดแล้ว
ค่ะ อันนี้งวดที่สาม
นี่งวดที่สาม เราต้องมาลุ้นกันนะครับงวดประจำวันที่สิบหก เดือนสิงหาคมนี้เนาะพี่แจ๋วเนาะ
ค่ะ
อ่า
ตาเซยายมีจะให้สามตัวตรงๆละ
ครับ ข่าวนี้
จุดแล้วนะครับผมจุดรอบที่สองครับผมท่านผู้ชมครับ ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
สาธุพี่แจ๋ว เลขพี่แจ๋วเพิ่นจุดแล้ว เดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่ง รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว แจ๋วเพิ่นจุดธูปแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่เดียวเด้อ เดี๋ยวรออีกสักครู่เดียวนะครับคงจะได้ตัวเลขเด็ดๆกันกับพี่แจ๋วต่อไปเป็นงวดที่สาม ต่อไปเป็นงวดที่สามนะครับต้องมาลุ้นกันต้องมาลุ้นกันห้ามพลาดเป็นอันขาดเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับ ติดตามคลิปนี้ชมคลิปนี้ไปให้จบนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันเนาะทางช่อง YouTube Khon Surin TV Khon Surin TV นะครับ
กว่าเดิมอีก แล้วก็ที่สำคัญ เลขธูปที่จุดจุดยากเหมือนเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเหมือนคราวที่แล้ว
ใช่
ครับ
ท่านจะให้ก็ยากๆนี่แหละพี่แจ๋ว
จ้ะ
นะครับ อะไรที่ขอยากๆมันจะคุ้มค่านะครับ แล้วก็ได้เต็มๆนะครับ
จ้ะ
พี่แจ๋วจะต้องโชคดีอีกแน่นอนงวดนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ค่ะ โชคดีแล้วก็ให้ลูกเพจที่ดู ดูทุกช่องนี่ให้มีโชคด้วยกันนะคะ
ครับพี่แจ๋วครับสาธุครับ
ค่ะ
มาจากโคราช
ใหญ่ด้วยนะครับ อืม
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เลขธูปพี่แจ๋วงวดนี้ นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ทุกวินาที
เหมือนจะเป็นเลขเลขเจ็ดนะครับคุณผู้ชม เหมือนจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันเนาะรอลุ้นกันนะครับ เหลืออีกสองตัวเด้อเหลืออีกสองตัวน่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับข้างบนนะครับ
อ๋อ มาแล้วเนาะ
ครับ
ให้ลูกให้หลานสามตัวตรงๆเด้อ
ครับ
ตาจันตาเซยายมี คราวหน้าลูกจะได้มาถวายหัวหมู ใหญ่ๆ ได้แล้วมั้งนี่ ได้แล้วเนาะ
เอาที่ว่าพี่แจ๋วมั่นใจครับ
ได้แล้ว
ถ้าได้ก็พอนะครับ
ได้ละได้ละ
โอเค พี่แจ๋วว่าพอแล้ว
เดี๋ยวรอลุ้น
ได้สองตัวสองครั้งจ้ะ
ท้ายๆเลย เข้าเต็มๆด้วย
จ้ะ
โอ้โห นะครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับผมครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาลุ้น
อ๋อพี่แจ๋วถ่ายรูปไว้อยู่
จุด นะครับผมมาลุ้นนะครับ เลขธูปของพี่แจ๋วนะครับ ผมตอนนี้ธูปแตกแล้วนะครับ
นี่ไงนี่ก็แตก
แตกแน่นอนนะครับ
ใช่
ผมน่าจะแตกแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ มาแล้ว
โอ้ยเจ็ดแปดหก
ฮะ
เจ็ดแปดหก
ใส่
นะครับ
เดี๋ยว
นี่ไง
ตัวไหนพี่แจ๋ว
โอ้นั่น
นี่ไงเจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหกเจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหก โอ้โห เจ็ดแปดหกมา
เจ็ดแปดหกภาษา
เจ็ดแปดหก
แล้วนะครับ
เจ็ดแปดหกนะ
นะคะ
เจ็ดแปดหก
ครับผม
แปดหก
เจ็ดแปดหก
จ้า
ครับผมชัดเจนเลยนะครับ
โชคดีมากๆ
เจ็ด แปดหก
เจ็ดแปดหกครับ
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดแปดหก
แปดหก
แล้วก็เอา
เจ๋ว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ไหนพี่แจ๋วอันตัวงวดที่แล้วนะ
มาแล้วค่ะชัด
ผมเบิ่งงวดที่แล้วเนี่ย
งวดที่แล้วผมถ่ายคลิปกับพี่แจ๋วนะงวดที่แล้วน่ะ
งวดที่แล้วจุดใดยังเกาะ
นี่ไง
ก็ลุ้นกับพี่แจ๋วจน
อ๋อนี่
จะหัก หัก
หักเหมือน
แตกด้วย
เขาเรียกอะไรแตก
กันเลย
แตกเหมือนกันเลยแตกเหมือนกันเลย
เนาะ
ห้าหนึ่งหนึ่ง
พี่แจ๋ว
จ้านี่
ได้จริงๆ
ห้าหนึ่งหนึ่งงวดที่แล้วโอ้
อืม
ตรงตรงเลย
อ่ะเราได้ครับ
งวดนี้
แตก
อืม
อืมครับผมครับชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ
ชัดเจนชัดงวดนี้ได้ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม
ทำไมถึงแตกอย่างนี้เนาะวะ
ตอนนี้ธูป
เจ็ดแปด
แตก
แตกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
หก
แตกจริงๆอันนี้แตก
งวดนี้ได้ตัวนี้นะครับนี่
เจ็ดแปดหกนะครับท่านผู้ชมเจ็ด
จริงๆ
เจ็ด
แปดหกพี่แจ๋วคนดวงเฮงจากโคราช
เจ็ดแปดหก
ธูปแตกเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับ
แตกข้างหลังด้วย
แตกเหมือนเดิมแตกเหมือนเดิม
เจ็ดแปดหกนะครับชัดไหมครับท่านผู้ชมชัดไหม
ธูปแตกข้างหลังนะครับผม
แล้วก็
ธูปแตกข้างหลังนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดู
จุดติดช้าเหมือนเดิมเหมือนงวดที่แล้ว
ครับ
ไปแล้วนะครับพี่แจ๋วโคราชพี่แจ๋วโคราชเดินทางกลับแล้วนะครับคุณผู้ชม ไปแล้วเด้อโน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 นะครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ